นี่ก็ดูเป็นไอเบนน่ะตอบซ้ำ
สวยมาก
ตอบซ้ำไม่ได้หรอตอบซ้ำได้
พี่เบน
เหมือนไอ้เนี่ยเป็นคนแบบลวกๆหน่อยขี้เกียจเอาเท่านี้แล้วอ่ะเขียนเขียนเขียนขาสองข้างก็ไม่เท่ากันเห็นป่ะ
เออจริงเฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจวาดวะ
ไม่กดหรอ
โยน
เฮ้ยมีตอนนี้ขอตอบขอตอบขอตอบว่านะ
ตอบ
เล่าให้ฟังว่าพอส่งให้พี่ปุ่นปุ๊บพี่ปุ่นตอบมาว่าว่าอะไรรู้ป่ะว้ายกระเทย แล้วพี่ก็พิมพ์สวนกลับไปทีว่าพี่สิกระเทย
บาลูบาลูบาลู บาลูมีสีน้ำตาล
สวัสดีค่ะนุกค่ะ
สวัสดีค่ะใบตองค่ะ
สวัสดีค่ะบีบาร์ตุสมีนะจ๊ะ
ป่องแป้งค่ะ เออ
สวัสดีจ้าชื่อมาเมฮา
สวัสดีจ้าแม็กกี้จ้า
รุ่นหนึ่ง
รุ่นสองค่ะ
เออเออเออ
เราสองคนรักกัน
อืม
อือหือ
สวัสดีค่ะ คุณหน้าคุณตากันดีใช่ไหมคะ
ไม่
เราผ่านการทายอะไรในทีมของเรามาแล้วบ้าง
หน้าพ่อหน้าแม่
หน้าพ่อหน้าแม่ลูกวัยเด็ก
อ่ะใช่แล้วก็นี่ไงเรื่องหน้าแตก
ภาพที่เห็นคือมันปูอ่ะ มันปูอ่ะ มันปูอ่ะ
มีคนคอมเมนต์มาเยอะว่าแบบชอบ challenge ที่เป็นแบบวาดรูปอะไรอย่างนี้เออวันนี้เราก็เลยจะให้มาถ่ายภาพวาดจากคนในทีมตู้ซ่อนหมีอ่า
บาลูบาลูบาลู บาลูมีสีน้ำตาล
ถ้าสมมุติว่าคนหนึ่งตอบแล้วจะตอบซ้ำไม่ได้ ถ้าเขาตอบผิดในข้อที่เป็นรูปของตัวเองเนี่ยตัวเองจะได้คะแนน ใครกดก่อนมีสิทธิ์ตอบก่อน หรือว่ากดก่อนแล้วจะโยนมาให้คนหนึ่งตอบก็ได้ แต่ถ้ากดกระดิ่งได้แล้วโยนไปอีกคนหนึ่งต้องตอบทันที จะบอกว่าไม่ได้เอารูปของทุกคนมา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไล่เหมือนเดิมได้แล้ว
ดวงดีอะไรอย่างนี้
เราสวยสิบดวงเก้าสิบ
แล้ววันนี้จะใช้สวยหรือใช้ดวง
ใช้สวยสวยเก้าสิบดวงดวงเก้าสิบดวงเก้า
ดวงเก้าสิบ
สวยสิบ
ก็คือเราโอเคด้วยเหรอ
โอเค
กับการ
โอเค
กับการกับการที่เขาบอกว่าเราสวยสิบ
อยากอยากชนะบ้าง
เราโอเค
ก่อนวันนี้
หนูว่าคือคนที่สวยเก้าสิบ
ไม่ไม่เถียงเลยจริง
เออ
โยน
อ่ะเอ้าทำไมกดเลยกดอ่ะถ้ากดต้องตอบเลยนะ
น่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก
อุ้ย อุ้ย
ไวมาก
กลัวกลัวไงก็ตอบไม่ใช่หรอที่นี้สวยลงสีไม่ไม่ใช่แบบลงสีแบบลงสี
นุก
ให้กูบอกไหมกูตัดไปก่อนคนแรกให้กูบอกไหม
อ่ะ
เติร์กละกันอุ้ยหรือว่าแม็กกี้วะ
พี่เต๋อมีการลงสีเราเราวาดในโน้ตบุ๊กในใน iPad
แต่ว่านายดูน่ารักอ่ะดูตะมุตะมี
นายอ่ะนายเป็นเด็กหัวสีนาติส
เติร์กมันเป็นคนชอบวาดรูปแล้วลงสีแบบไล่ไล่สีหน้าหมีหัวติตีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วดูดูเหมือนมันอะ
พี่เติร์กไม่รู้มันดูมีการแบบลงสงลงสีไล่เศษสีอะไรเงี้ย
เติร์กไม่วาดลายเส้นแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ปุ่นละกันมีตาแบบนางตาแบบสระอีเออ
เราอยากตอบพี่เติ้ลเหมือนกันพี่ปุ่นแล้วกันนะพี่ปุ่น
แล้วมึงโยนให้เขาทำไมเรา
ก็คือแบบอยากได้เวลาวิเคราะห์เข้าใจปะพี่ปุ่นเนี่ยชอบชอบการ์ตูนหน้าตาแบบนี้
พี่ปุ่นก็แนวนี้เขาชอบอะไรตาคิดๆแล้วเขาก็ชอบคนที่หน้าเหมือนสนุปปี้ด้วย
อ่า
ก็โสดจีบได้นะถ้าเกิดใครที่แบบเข้าข่ายสเปคที่พูดไปอ่ะ
add ไอ จี ได้ฮะเดี๋ยวขึ้นแห้งล่างแล้วก็ ช่วงนี้เหงาช่วงนี้เหงา เติร์กจ้ะ
โอ้โหขอพูดเลยนะตัวจริงเติร์กก็ไม่ได้ใส่ขนาดนี้นะทำไมวาดหมีใส่จังเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เห็นจะเชื่อเลยอ่ะ
เก่งจัง
อือหือ
อ่ะพี่อีตอบ
โยนตอบ ต้องตอบเลยต้องตอบเลย
อ่าอ่าอ่าไอไอเติร์ก
ทำไมถึงตอบว่าเติร์ก
ไม่รู้มันดูกวนๆหน่อย
พี่เมย์มันบอกว่ามีความขี้เล่นทำแม่งทำแม่งแบบสไตล์พี่เมย์อ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะเอาเอาอีก
ดี แต่มีคนรู้สึกว่าเหมือนนาย
เติร์กเพราะว่ามันมีการวาดรูปอะไรเติร์กมันเป็นคนวาดรูปเพราะว่ามันมีการวาดรูปอะไรเติร์กมันเป็นคนวาดรูป
ต้องว่าพี่เติร์กตั้งใจวาดอะดูแบบมี detail เยอะแล้วก็มีความกวนๆด้วย
เบนละกัน
ไม่ใช่เบน
มันดูเป็นแบบเป็นผู้
ไม่ใช่เบน
มันดูเป็นแบบเป็นผู้ชายอ่ะ
ลายเส้นผู้ชายว่า
ไม่ใช่
แต่ว่ารูปสวยไหม
ก็ได้อยู่นะเออ
คนที่จะเป็นไปได้อีกคนนึงน่าจะเป็นเติร์ก
อืมอันนี้ไม่ได้ตอบเลย
อุ้ยมันมี concept ในการวาดด้วยเนาะเป็นภาพที่มี detail อะ detail อะ detail อะ
แค่ห้าวินะ
พี่ปุ่นพี่ปุ่น
ทำไม
ไม่รู้
โอ้โหตั้งใจสุด
หล่อนไง
หนูว่าอะไรรู้ป้าอยากจะ present มีการแข่ง challenge อยู่แล้วแข่งกดกระดิ่ง
เออจริงๆ ถ้าคิดดีๆอ่ะคนที่จะวาดอะไรแบบมี concept
มี concept
นางเป็นคนมีรายละเอียดนะ
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ
พี่เมย์ชมตัวเองเหรอพี่เมย์ชมตัวเองเหรอก็คือวาดดาตามแบบ Pinterest อะไรอย่างเงี้ยเอามาปุ๊บแล้ววาดตาม
เออจริงเอากระดาษไขปะเนี้ยเอากระดาษไขปะเนี้ย
กระดาษไขรู้เลยว่ารุ่นไหน
กดกดกด อันนี้อันนี้กดดิโดนป้าหนูรู้ว่าของใคร
น่ารักมากมันเบามากเลยอ่ะมันเบามากเลยอ่ะ โยนมาดิมึงโยนมา
อุ้ย อุ้ย
โยน
อ่ะพี่ปุ่น
ทำไม
เองอะเพราะพี่จะตอบปุ่นเหมือนกัน
เนาะมีความพี่ปุ่นเนาะ
อ่ะหนูกดโยน
ไอ้
ตอบ
อีฟอีฟแล้วกัน
พี่เมย์
ทำไมถึงตอบว่าเมย์
ไม่รู้
พี่นุ๊กแต่พี่นุ๊กวาดรูป
ไม่ไม่ใช่
ตอบไปแล้ว
ตอบแล้ว
แม่แล้ว
หนูตอบว่าเขานั่นแหละนางเป็นคนที่กดเร็วมากแต่เมื่อกี้นางชะงักชะงักเหมือนลุ้นว่าแบบรอให้หนูตอบอ่ะกดกด กด อันนี้อันนี้กดดิ
มึงเริ่มไม่เดาจากตรงนี้แล้วใช่ไหม
ที่แบบนางชอบกด
แม็กกี้
เออพี่แม็กก็มีความเป็นไปได้
ก็เป็นหมีชนิดหมีแรดและหมีแรด
อ่าอ่า
พี่เมย์เป็นหมีแบบ ขี้อายอ่ะ
แป้งอะแป้งมันมันมีความแบวอ่ะมันน้องหมีแบวน้องหมีร่อนอ่ะ
อุ้ยลั่นอะไรลูก
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ
คนที่วาดรูปนี้คือ
ก็ต้องน่ารักเหมือนรูปสิจ๊ะ
พี่ใบ
ดูเหมาะกับพี่ใบ
ดูบอกเหมาะมาก ใช่ใช่ใช่ น่ารักมากเหมือนวาดในคอมเลยอ่ะ
นี่เดาออกเลยนะเนี่ย
พี่อีฟอุ้ยเปลี่ยนได้ปะ
ไม่ได้
อีเพราะอะไร
ไม่ใช่พี่อีฟ อยากเปลี่ยนมาแต่ไม่เปลี่ยนไง
แล้วตอบทำไมเล่า
พี่เป็นคนที่แบบไม่ประนีประนอมขนาดนี้นางเป็นคนแบบรู้สึกได้
ลืมกดกันโอ๊ย
ปุ่นละกันก็เมื่อข้อเมื่อกี้อ่ะมึงเอาปุ่นไปแล้วอ่ะ
โยน
ตอบตอบเลยตอบเลย ต้องตอบเลย
อีฟแล้วกันดูน่ารักอ่ะเหมือนคนวาดเลยอ่ะเหมือนคนวาดเลยอ่ะ
เหมือนคนวาดเลยอ่ะ
ว่าแบบเฮ้ยโดนจีบอ่ะ
โอ้ยงงมากงงมาก
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยอยากตอบเองอุ้ยอยากตอบเองอุ้ยแต่มัน โอ้น่ารักจริงอันเนี้ยโยนอุ้ยอยากตอบเอง
ตอบตอบ ตอบเลย
พี่ใบตองเพราะว่ามันเก็บรายละเอียดดี
นายหน้าเหมือนนายมาก
เออว่ะ
ชิดๆกันอ่ะ
พี่ลูเทอร์เหมือนพี่เธอเขาชอบเอาตุ๊กตาใส่หมวกใส่ผ้าใส่ใดๆ
อ๋อเดาจาก prop
ไม่ได้หมีปุ่นเลยอะเป็นรูเทอร์อะ
ลูกเป็นรูเทอร์ลูกตอบรูเทอร์ค่ะ
กูยังตอบไม่ได้เลย
มันเขียน
ตอบแล้ว
ทำไมมันดูวาดใน iPad ทุกคนเลยวะ
โกรธทำไม
โกรธ
โกรธทำไม
นายนายมันดูมีความครีเอทีฟนะ อันเนี้ยเป็นหมีที่แบบ เฮ้ยเออมีแบบใด
รูปนี้นายวาด
เออแต่มีความพอพูดปุ๊บอะพี่นายเลย
แบบเป็นแว่นอย่างนี้เหรอ
มันนะเหมือนมันนะ
ซึ่งนายกับรูเทอร์คล้ายๆกัน
ใช่
ๆแม่
ครับ
ยังตอบไม่ถูกเลย
ใครว่าใครว่าตัวอย่างนี้
อุ้ยทำไมทุกคนดูวาดดีหมดเลยอ่ะ
อ่ะพี่ตอบ
ไม่ติดนะ
ตอบเลย
พี่ปุ่นเหมือนพี่ปุ่นมากเขาน่าจะวาดหมีที่แทนแบบตัวเองอะเหมือนพี่ปุ่นเวลาเกี้ยวกาดแบบ
มึงไม่ได้อยากตอบคือมึงหาเรื่องด่ากูแหละ
แม่โนมือมือติ้ว
ยอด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 
ตอบ ตอบ
เอายอด
โยน
ปุ่นก็หันไปเห็นมึงใส่สีส้มอ่ะก็หันไปเห็นมึงใส่สีส้มอ่ะก็ปุ่น
เบน
เหมือนพี่โตมาก
เหมือนเห็นมันชอบวาดอะไรที่มันเป็นหน้าตาแบบเนี้ยหน้าปีศาจปีศาจ
เหมือนพี่โตมาก
เหมือนเห็นมันหน้าปีศาจปีศาจ
ไม่กดหรอ
โยน
เฮ้ย มีตอนนี้ขอตอบ ขอตอบ ขอตอบว่านะ
ตอบ
เป็นเป็นหมีเกลี้ยวกราด
ดูเกลี้ยวกราด
จริง
พี่ลูพี่ลู
ดูเธอเพราะว่า
มาดูเป็นลายเส้นแบบการ์ตูนน้อยๆอ่ะน่ารัก
ช่วยป่ะไม่ใช่หนูเธอ
อันเนี้ยเหมือนใช้นิ้ววาดอย่างนี้
ไม่นิ้วไม่นิ้วมึงไม่นิ้ว
ไม่นิ้วเหรอเส้นมันไม่ต่อเนื่อง
โอ้ยไม่นิ้วเส้นเล็กขนาดนี้ไม่ใช่นิ้ว
อ่ะงั้นตอบว่านาย
พี่ปุ่น
แต่ว่าเราเพราะว่า
พี่ปุ่นตอนแบบโมโหอยู่
หมี aggressive
หลอกด่ากูแล้วหนึ่ง
ขอตอบพี่นาย พี่นายเขาเป็นคนที่แบบหน้าตาอาจจะแบบดูนิ่งๆ แต่จริงๆเขามีความลึกลับ มีความมืด มีความ dark side
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
หนูว่ารู้เลยว่าเป็นพี่พี่ปุ่น
ทำไมทำไม
มันสื่อออกมาถึงจิตวิญญาณของพี่มากๆ
อ่าอัมด่าอัมด่าคุณตอบมากู
วิเคราะห์ได้ดีด้วยอ่ะ
ผมทิปมาก
เขาบอกแล้วว่าเขาว่าอะไรที่แบบเกี้ยวกาดแล้วพี่เมย์หนูก็
ทำไมทายถูกแล้วผมทิปหนา ผมทิปหนาขึ้นมา
นี่ก็ดูเป็นไอเบนน่ะตอบซ้ำ
สวยมาก
ตอบซ้ำไม่ได้หรอตอบซ้ำได้
พี่เบน
นี่ก็ดูเป็นไอเบนน่ะตอบซ้ำ
สวยมาก
ตอบซ้ำไม่ได้หรอตอบซ้ำได้
พี่เบน
เชียไอเบนมีความเกรียน
มีความเกรียน
เตอก็เกรียนอ่ะ
อุ้ยบ้านนี้ทำไมสวยกันขนาดนี้วะ
เบนแล้วกันก็เดือนเถื่อนหน่อยอ่ะแบบมีหนวดมีเคราอ่ะ
หมวยอีซออยู่นะเนี่ยว่าไงคะเท่าแก่อันยองชาจังนิม
มีความ dark อะ
จริง
มาร์ค
ข้างนอกที่ดูแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงจิตใจคือดำมืด
พี่มาร์ค
คิดว่ามาร์คเพราะว่าอะไร
ไม่รู้เหลือเหลือ
เออจริงๆสองคนนี้สูสีกันมากคือถ้ามาร์คตอบเติร์กหนูก็ต้องตอบเบน
อ่า
นี่ถ้าเกิดมีบ้องนี่ใช่เลยนะ
เติร์กเอาว่าเติร์กมันก็คือมาคู่กันนะน้องคู่เนี้ย
จิตใจดำมืดหรอ
แล้วใช้ใช้ใช้เหตุผลมาแบบว่า
เอานี่มาวิเคราะห์แล้ว
งั้นขอตอบ พี่เมย์แล้วกันจิตใจดำมืดหรอพี่เมย์แล้วกันพี่เมย์แล้วกันพี่เมย์หนูไม่ได้ว่าพี่เมย์นะคะหนูว่าอะไรเส้นแบบมันดูดำมืดอ่ะ
คิดว่าฉันจะวาดได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ
หนูว่าไม่ได้ดีมาก น้อยให้สวยสวย
เนี่ยดูดินิสัยคนเราอ่ะแม่
ที่มีคนโยนมาให้หนู
กูโยนอะไรเหรอมึงแย่งกูก่อน
แหมแค่ตัวเองพูดมาว่าเบนน่ะก็คือถามว่าคนเขาป๊อปกับพี่
โอ้ย
อันนี้จะไม่ได้นะคะ
แล้วมึงก็เป็นคนตอบนาง
อ่ะงั้นเอางี้ถ้าสมมติอยู่อย่างนี้คือแบบว่าพี่เบนแล้วพี่กดถูกพี่ตอบพี่เบนแสดงว่าพี่แย่งหนู
ใช่ถูกต้อง
โอ้ดูดิคนเราอะเนาะ
ข้อนี้มันควรเป็นคะแนนของกู
ถามส่วนตัวที่อยากถามเบนเลยนะถามตรงๆเลยแบบเอออยากโกหกอะนะดูดปะ
เบนเมื่อกี้ที่ที่พี่บอกว่าไม่สวยพี่แซวพี่เมย์นะไม่จริงๆมันโอเคมันมี character
ปากสั่นแล้วปากคอสั่น
กระดาษมีเส้นไหมเนี่ย
โยน
กูก็นึกว่ามึงจะตอบเอง
ต้องตอบ
แป๊บนึงแบบพี่พี่
ถ้าโยนมาต้องตอบ
พี่พี่วาดรูปสวยเคยเห็น
ทำไมมันดังจังอะโยนตอบ
ตอบ
พี่อีฟพี่อีฟหมีมันมีความตอแหลอะหมีมันมีความตอแหลอะเฮ้ยไม่ใช่ไหม
ยังไงนะ
กูดูเป็นพี่แม็กซ์มากกว่ากูอีกด่าตอแหลเฉย
คุณเร็วมากแม่คุณเร็วมากแม่
โยนก่อน
อ่าถ้าหนูก็ต้องตอบเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อีฟ
ทำไมถึงตอบอีฟ
อีฟวาดรูปสวย
โยน
ตอบ
มีมาแล้วกระดาษกระดาษ
พี่ใบนางชอบ mermaid
อ๋อเพราะที่นางบอกว่าชอบเพราะแรดดี
ใช่
ลูเทอร์ใครมีใครบ้างวะ B แล้วกัน B
B อ่ะตอบว่า B
มีความชนี mermaid ใด
ตอบ
เออ
อีฟก็อีฟก็เป็นคนวาดรูปเออเป็นคนวาดรูปได้ดีเหมือนกันนะ
อ๋อ
หนูตอบว่าพี่แม็กกี้หนูตอบว่าพี่แม็กกี้
เพราะว่า
หมีมันดูตอแหล
อีฟ
เอ้าผมเหลือแค่นี้แล้วเหรอ
เป็น feel เมอร์หมีอ่ะแทนที่จะเป็น mermaid ก็เป็นเมอร์หมี
เมอร์มีอ๋อเขาเขาเขามีการคิดซับซ้อน
ไอเต้าเมอร์หมี
ใช่ซึ่งหนูอ่ะอิงอิงจากตัวหนูเอง
อ่า
เป็นหมีที่มีความตอแหล
ก็คือถูก
เล่าให้ฟังว่าพอส่งให้พี่ปุ่นปุ๊บพี่ปุ่นตอบมาว่าว่าอะไรรู้ป่ะว้ายกระเทย แล้วพี่ก็พิมพ์สวนกลับไปทีว่าพี่สิกระเทย อันนี้เรื่องจริงเปิดแชทได้เลย
กูจะแจ้ง ตอบ
หนูว่าพี่ปุ่นมันหน้าเหมือนพี่ปุ่นมากเลยอ่ะมันไม่มีตามันไม่มีตา
กูไม่มีตาเหรอ
น่ารักมาก
ชัดเลย
พี่ลูเทอร์เป็นเหมือนวาดใน
ว่าในคอม
เออใช่ไหม
กดก่อนเลย
โอ้โหมึงอย่าว่าเลยแบบเนี้ย
หมีแพนด้าน่ารักของพี่ไพ
อีนุ อีนุ
เพราะว่า
มันบอกว่าน่ารัก
น่ารักออก
โยน
ตอบ
แป้ง หน้าตาหน้าตาหมีดูเป็นแป้งมากเลยเนี้ย
ตอบว่า ตอบว่า ตอบว่า
พี่แม็กแต่พออยู่ๆก็คิดถึงเพลงมีแพนด้ามีแพนด้านั่นแหละแล้วคนหนึ่งที่ชอบร้องอ่ะพี่มาร์ค
อ่า ตอบ
พี่
มึงไม่ตอบเปลี่ยนโลกแล้วนะ
นี่ว่ามาร์ค
นุกนุกนุก
นุก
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 เออมันเป็น feel นุกอะ นุกมันก็ตั้งใจว่าแล้ว
feel นุกเป็นไง feel นุกเป็นไง
นุกอาจจะน้องน้องอาจจะแบบ
พูดพูดออกมา
กระอุกกระอัก
วาดรูปน้องวาดรูปไม่เก่ง
พี่เมย์
พี่เบย์
ดูมีความเป็นพี่เมย์อีกเหมือนกัน
อ่า
ลายเส้นเรียบๆน่ารักน่ารัก
มีคนตอบ รูปนี้คือมาร์กวาด
ขอบคุณนะที่ชอบร้องเพลงนี้บ่อย
มาเอง
จริงอ่ะ
ใช่
แบลกรุ๊ป
เออขายแล้ว
ทำไมอะมันน่ารักออกมันเป็นหมีแพนด้าไงอดนอนไงก็เลยตาขอบตาดำ
ไม่ที่ถืออยู่อ่ะบอง
ใช่ องยาหมีองยา หุย
ก็เหมือนกันตัวเองเหรอ
กำลังลังเลอยู่ว่าจะโยนหรือว่าจะตอบเองดี โยน โยน
ตอบ
พิมพ์เหตุการณ์เดียวกับบีก็คือไม่ได้อ่านว่าเขาให้ใส่ในไอ้นั่นแผ่นขาวถ่ายรูปเลย
ใจไปบีมากเลยอ่ะแต่ยังไม่ตอบนะ
คนเร็วมาก
โยน
ตอบ
บี
บีตอบว่า
บอกว่ารู้ไหมหนูอยู่กับมันตอนว่า
ฮะจริงเหรอ
ใช่แต่ไม่ใช่รูปนี้
แล้วมันวาดรูปไหน
มันวาดที่มันพูดไม่ได้
พี่แม็กกี้ดูออกพี่แม็กกี้จ้ะ
ทำไม
หนูเคยเห็นเขาว่าเคยเห็นเขาวาดแบบมีผมอย่างนี้แล้วก็น่าจะชอบวาดหัวเป็นแบบไม่มีผมเป็นแบบเป็นยังไงเรียกยังไงนะหัวผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงอะไรอย่างนี้มันก็จะมีความ detail ว่าจุก
แต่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 
แต่แต่แต่
ลูเทอร์ละกัน
ลูเทอร์
ลูเทอร์มันชอบเล่นอันเนี้ยเล่นอีอีเนี้ยอีเครื่องดนตรี
อ๋อเครื่องดนตรีเหรอ
แบบชอบเคาะจังหวะเออเออ
ได้ได้
ใครบ้างวะ
เอาอีกแล้ว
เมย์แล้วกัน
ตอบว่า
เมย์แล้วกัน
เมย์เพราะว่า
ยังไม่ได้ตอบ คิดว่าเมย์ไม่ไม่น่าปล่อยให้ตัวเองดูแย่แบบนี้คิดว่าเมย์ไม่ไม่น่าปล่อยให้ตัวเองดูแย่แบบนี้
พี่ใบตอง พี่ใบน่าจะมีจินตนาการอะไรที่แบบ ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน
บีค่ะ ถ้าคิดถึงอ่ะมันจะชอบวาดทุกตัวเป็นแบบเจ้าหญิงเป็นผู้หญิงว่าเลยใส่ผมลงไปซะหน่อย
เคยเห็นมันวาดเหรอ
ไม่ดู
จะหลอกมาแต่ก็หลอกไม่สำเร็จอ่ะของอีบีนั่นแหละขนาดหนูไม่รู้มันวาดอะไรหนูยังรู้เลยว่าของมัน แม่จะหลอกซะหน่อยไม่เชื่อกูอีก
กูเก่ง
แล้วอีบีคือรีบแบบปึ้งแบ็กกี้
พี่แม็กกี้ดูออกพี่แม็กกี้จ้ะ
ทำไมแล้วอันเนี้ยนางไม่ได้ถือนะมือนาง แต่เหมือนถือเนี้ย เป็นภาพที่มีเสียง
Every limbo boy and girl all around the limbo world.
ไม่เอาไม่เอามาบังไม่เอามาบัง
โยน
พี่ พี่
ตอบตอบมา
พี่อะไรวะคิดชื่อไม่ออก
อะไร
ไม่ได้
ทำไมถึงตอบว่านาย
ไม่รู้คิดชื่อใครไม่ออกแล้ว
โยน
ตอบ
พี่นุ๊กพี่นุ๊กวาดรูปสวย
อ๋อรูปนี้สวยก็เลยตอบ
ใช่มันมันน่ารัก
กดไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้น้องขี้เกียจว่านุก
โยน
โยนตอบ ตอบ
รูเทอร์รูเทอร์น้องอาจจะมีความพลาดจริงๆน้องอยากวาดโดเรมอน พี่ฮิมแปะ
อ่ะทำไมบีถึงตอบว่าฮิม
คิดไม่ทันเหมือนกัน
อีฟตอบว่า
พี่หนูก่อนหนูตอบนะตา เหมือนเห็บไหม เห็นป้าเห็นเห็นขนตาป้าขนขาเห็บมาก
มันต้องมีความกวนตีนอีกแล้วว่าอันเนี้ย
ใคร
พี่ปุ่น มันต้องมีความกวนตีนอีกแล้วว่าอันเนี้ยพี่ปุ่น
เออ
กูตอบกู
กูรู้แล้วว่ากูจะตอบใครที่พี่ที่คิดไม่ออกจะตอบพี่นุก
ตอบนุก
จะคิดว่าใครนั่งข้างพี่ปุ่นวะคิดว่าใครนั่งข้างพี่ปุ่น
รู้ไหมนางว่าในไหนพี่รู้ถ้านางจะว่านางนางว่าในแอปเพนอะในแอปเพนแล้วเป็นปากกาแล้วว่า
ใช่ใช่
ว่าอย่างนั้น
เหมือนไอ้เนี่ยเป็นคนแบบลวกๆหน่อยขี้เกียจเอาเท่านี้แล้วอ่ะเขียนเขียนเขียนขาสองข้างก็ไม่เท่ากันเห็นป่ะ
เออจริง
ซึ่งคนแบบเนี้ยมันเทียบกับลายมือได้
เออพูดอีกก็ถูกอีกอ่ะ
ช่วยช่วยให้มันจบจบไปอ่ะเออขี้เกียจเขียนหัวแล้วอ่ะอ่ะไม่รู้ว่าไม่ได้ก็เอาแค่นี้แหละส่งพี่ปุ่นเลยแล้วกัน
จริงพี่ใบ เฮ้ยทำไมไม่ตั้งใจวาดวะ
ตอบความไม่ได้หรอ
ไม่ได้เราเราเราโยนให้เขาเอง
งั้นตอบว่านุกนิก นุกคนเดียวเลยอันเนี้ยตอบเป็นคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วไปโยนให้เขาทำไมอ่ะ
ก็คิดมันจะคิดไม่ได้
เราตอบมาใคร
เฮ้ยวาดแบบเนี้ยต้องเป็นใครวะ เอาจริงมาไม่อยากตอบใครเลยนอกจากตัวเอง ไม่อยากว่าใครเลยอ่ะ วาดออกมาแบบเนี้ยมันต้องมีอยู่แค่คนเดียว
คิดว่าเป็น น้อง ชาลีฟ
ชาลี ไม่เม งงว่า กระเป๋าโดเรมอนมาจากไหนวะ
โอ้ไม่เป็นใครไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้จริง
เป็นขนตายาวด้วยนะหมีหมีเป็นแบบขนตา
เหมือนเทพมาก
เป็นใครไปได้ล่ะพี่ว่าแล้วแบบเอากูไม่แก้แล้วล่ะกูว่าได้แค่นี้แหละ
พี่รู้ไหมว่าหนูวาดหลายรอบ หนูวาดหลายรอบจริง
หนู
หนูว่ารูปนี้จริงเหรอ
หนู
หนูว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว
บาลูบาลูบาลู บาลูมีสีน้ำตาลสอนบอกพี่ทุกวี่ทุกวัน
เย้ได้ขาวดำแล้ว ความสวยช่วยไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
เป็นไงบ้าง challenge วันนี้
สนุก
สนุกเหรอ
ใช่ได้ด่าคน
พี่อีฟพี่อีฟหมีมันมีความตอแหลอะหมีมันมีความตอแหลอะ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุก
อ่า
สนุก
เออไม่มีรูปเมย์ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราแปะให้ใน
ไม่เสียใจไม่เสียใจเลย
ไม่ต้องแปะไม่เป็นไรไม่ต้องแปะ
สำหรับรูปคนที่เหลือเดี๋ยวเราแปะเอาไว้แล้วเดี๋ยวให้ทางบ้านทายว่าที่เหลือเนี่ยเป็นรูปใครเออถ้าใครอยากให้แบบทำ challenge ว่าเห็นอยากเห็นวาดอวัยวะอยากเห็นวาดภาพทีมอะไรเงี้ยก็คือคอมเมนต์มาได้อะพูดนะ
ก็พี่ปุ่นก็บอกไปแล้วเนาะอย่างที่พี่ปุ่นบอกเลยก็
ให้กูตัดตรงกู
บาลูบาลูบาลู บาลูมีสีน้ำตาลสอนบอกพีทุกวี่ทุกวันสอนบอกพีทุกวี่ทุกวันสะกดเกณฑ์สารพันทั่วทั้งป่าพนาภัยบาลูบาลูบาลู บาลูมีสีน้ำตาลสอนบอกพีทุกวี่ทุกวัน สอนบอกพีทุกวี่ทุกวันสะกดเกณฑ์สารพันทั่วทั้งป่าพนาภัยลูกเสือสำรองทำตามลูก